เคยทำหมูยอทานเองไหมคะทุกคน ใครชอบทานหมูยอต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ทำไม่ยากแต่ว่าอร่อยมากๆเลย หมูนุ่มเด้งเต็มคำ อร่อยแบบสบายใจ อยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีดังนี้ อัตราส่วนเดี๋ยวแม่ฝนแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เริ่มจากใส่หมูลงไป ตามด้วยพริกไทยดำตำหยาบ ผงปรุงรส ผงฟู น้ำตาลทราย เกลือ กระเทียมสับ แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หมูที่นำมาใช้แม่ฝนแนะนำว่าควรเป็นหมูที่เย็นจัดนะคะ จะเลือกติดมันประมาณไหน อันนี้ปรับตามชอบได้เลย พอคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปปั่นค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นที่แรงไม่มาก ก็ปั่นทีละน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเวลาปั่นให้ปั่นแบบกดสั้นๆ เครื่องปั่นจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะแม่ฝนจะปั่นทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ ค่อยๆปั่น ใช้เวลาปั่นครั้งแรกประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ได้เนื้อหมูประมาณนี้ เราก็จะใส่น้ำแข็งยูนิคลงไป วันนี้แม่ฝนใช้น้ำแข็งยูนิคก้อนใหญ่ ทุบให้ก้อนเล็กลงหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ทีละครึ่ง แม่ฝนใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะ ทีนี้ก็ปั่นประมาณ 1-2 นาที แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามลงไปอีก ปั่นต่ออีก 1-2 นาที ลองสังเกตนะคะว่าหมูของเรามีความหนึบหรือยัง ถ้ามีความเหนียวหนึบประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าใครอยากให้หมูยอมีความนุ่มเด้งมากๆ ก็สามารถนำมานวดมือได้อีกนะคะ ต่อไปก็จะเตรียมภาชนะสำหรับการนึ่งหมูยอกันแล้วค่ะ ใครจะใช้ภาชนะแบบไหน อันนี้ปรับตามชอบได้นะคะ แม่ฝนจะใช้ถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็รองด้วยใบตอง แต่ถ้าใครไม่มีใบตองให้ทาน้ำมันนะคะ แม่ฝนจะไม่ทาน้ำมันเลยสูตรนี้นะ ต่อไปก็นำหมูยอที่เราปั่นได้ใส่ลงไป ใส่มากน้อย อันนี้ปรับตามสะดวกนะคะ ทุกคน แม่ฝนจะได้ทั้งหมด 4 ก้อนแบบนี้นะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้หมูยอนั้นเต็มถ้วยเลยนะคะ ทุกคน เวลานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความแน่นแล้วก็น่าทานนั่นเองค่ะ ปาดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ใบตองค่ะ ปิดอีกทีหนึ่งเพื่อเวลาที่เรานำไปนึ่งเนี่ย หมูยอของเราจะได้สีสวยๆนั่นเองค่ะ ก่อนจะนำไปนึ่ง เราก็จะเตรียมซึ้งนะคะ นึ่งซึ้งให้ร้อนก่อนประมาณ 3-5 นาทีค่ะ แล้วก็นำหมูยอที่ได้ไปนึ่ง ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ นึ่งประมาณ 15-20 นาที สำหรับเวลาในการนึ่งหมูยอขึ้นอยู่กับชิ้นของหมูยอด้วยนะคะ ว่าเราทำชิ้นเล็กหรือใหญ่ ถ้าทำชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้เวลานานขึ้น ถ้าไม่มั่นใจว่าหมูยอสุกหรือยัง ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรติดมาแสดงว่าหมูยอของเราสุกแล้ว ตอนนี้แม่ฝนปิดเตาแล้วค่ะ ตักหมูยอมาพักไว้ให้เย็นสักหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าหน้าตาดีค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็หมูยอมีความแน่นมากๆเลย สังเกตจากเนื้อนะคะ มีความฟูน่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ฝนจะหั่นให้ดูนะคะ ว่าหมูยอด้านในเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคน ได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แน่นนุ่มมากๆเลย สูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วยจริงๆค่ะ จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยก็อร่อย หรือว่าจะนำไปทำเมนูยำหมูยอ ยำวุ้นเส้น หรือว่าจะนำไปทำก๋วยจั๊บญวนก็อร่อยมากๆ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนขอตัวไปทำยำหมูยอทานก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย